วันีทุกคนนอมือนี้เข้ากับผ้าน้องนางมากพัก <c> พ <oughs> อจ้าพิงบนไดลพลงบนไดลกัน <c oughs> เลยคือผ้ามันมาก,กินป้านั่นเองนะคะแต่ว่าป้านจะอยู่สวนเขาเจะอยู่น้องเขาเจะเรียงไว้นะคะบริหารแต่ตอนซีเมือ่อหลังจากที่กินแล้วเข้ากระใจหน้องนางโซฟีเมื่อในการตบเวทนะ เรี่ยมาเินเวลาในการตกเวทของน้องน้างนะิเป็นจเจ้าตอนนี้น้องน้างกำลังสิลุงจับปลามาปีกนะคะอยากจะบอกว่าปลาลายขนาดเป็นปลาธรรมศาสตร์บรลีเลียงเพื่นว่าเออเต็มน้องเพื่อนนบริบรี่เลียงแต่ว่าคนอื่นเลียง <c oughs> <c oughs> <c oughs> น้องเขาเจ้านะจ๊ะ เดี๋ยวให้นางซิมบางก่อนว่ามันแสบหรือว่าแสบเอาซิเบิังโอ้ห์ขักะขะะอุ้ยหนูน่าแตกอีกคำอีกคำ ว้าวปัานกินเนื้อยางเกาหลีเหรอวะเอาเ <c oughs> ต้นเต้นเต้นเพลงวันไหนเออนั่นแหละผักอิเลสลัดผักซาลานี คักซี่ักพีคาตะไคร้บักเขือเขาโจนโอ้เขาปุนปลาเนาะหน่ำเจลละ ชุ่ยคข้มยญ่งยง <c oughs> อืมข้กลีบเขักสลัดมะเขือข่าชิ้นไข่มะพร้าวเขาปนกระเทียมสุดท้ายเนาะ ที่เด็ดป่ะงับปั่นน้องนางซิมไปแล้วเนาะที่ลองซิมนะเห็นมันซิมคำใหญ่ๆเป็นตะเสียบขนาดหอม ตําหุงมันงไหร่แต่น้อตําหุงเลยสิ้นตําหุงปะนิ่นสดๆใหม่ๆน้องน้ำไปง่งมากเกลับขึ้นมากกว่าไหร่ปลามันสิลุ่มกินเปะนะ็นไหปลาหลายๆ แล้วกินแล้วใช้น้ำงนางโซฟี่มอในการตกเบ็ด มาเบอร์นี่ลาเบิร์ซเล็ดสังเลยแค่อยู่ลงปลามันไลยอยู่โยนหัวอาลงไปเลยติดโหลดเล็ดเจ้าโมย่างโมคือหายอยู่ลำเส้นหลอดตายเบิดมือเบิดเว Enough, ้น <c ười> มื่อมาเลี้ยงน้องนางเดี๋ยวให้น้องนางกินได้ลายอ้คำใหญ่ๆโอ,โอ้โออนั่นแหละอู้อื้เอาอีกเอาอีกอุตส่าหอดอาหารตั้งแต่เสาร์ เร่งจังได้กินนะเอาห้เต็มทีไปเลย <c oughs> โอ้โห เากินก่อนสือาวาไปตกป่านะคะวันนี้สดๆใหม่ๆไม่หวานแลวก็หอมเครื่องพันยัง er Ikke ennå. มึงเงียบปากกับักใหญ่หนึง่งเอาเนน้อยปลานน้อนิดปากเนน้อยหนึง่งอันน้อยอีกบ้แเรียวตเตะแหละเนาะก็กกกกคือสีบะไ้กินออกปลาเบื่องแต่คนสีตกเบ็ดตึกเบ็ดนี่เป็นตาวบอด เอาประมาณนั้นแหละเอ้คินนี่นี่ <laughs> เคยดึกป่าแปลงดีดีิล่ะค่อยกะใช้เวทบอลลงโหลนอันนี้มันต้องมีหันมียังอยู่เป็ดไม่ใช่ไหมโอ้แม่นังคการหันมันออกเลยเวทฝรั่งนั่นน่ะนะโอ้เจ๊ไหมวะมันช่หันติมนะนี่หันนอกเวรันตี้แล้วไม่ใช่เขา ไอ้บมทันทันเวดมาเวดฝรั่งก็เป็นอย่างนี่แหะหลายคนก็บอกว่าสักวันเจ้าซื้อเวทฝรั่งไปตกอยู่ในน้ำเซ่เนี่ยตกปากบิ่งสภาพเวทฝรั่งเนี่ยมันเป็นตลอดมันเคยใส่จเครือมันเคยเอาไปตกเวทเนาะโอ้โหโอ้โหโอ้ยังว่าหัวงจักินอะ บอกว่าปลาไห้ขนาดปลาธรรมศาสตร์นี่มีแต่ปลุกประคอโอ้โหลีลาการควงเวทของน้องนางบอรแมนธรรมดานะคะเดี๋ยวมาลุ้นรนุ่กกนเนาะว่าปลาสิกินเวทหร,รือเปล่า A few moments later hai mươi hai nghìn cái mươi hai nghìn hai mươi hai nghìn đi mươi hai nghìn bưng ในเม็ดเลยสิได้ดูกระตาขวดเนี่ยมาเบื้องนอนระวังห้องกระนองหน้าได้สิดีลาเล็ดกว่ากันนะคะสำหรับการตกเวทตัวนองยุ้ยแหวยังดึงไว้ปาดซิวหน่อย จะปลาชิวอยากปลาชิวไม่ไรหรอกเมื่อเมื่มอเม,ม,ม,มื่อเมื่อว่าแล้วต้องลงทุนหาปลามาปล่อยใส่นะคะค<ม>ือการกับตอนที่เขาไปตึ๊กฉลุงต้องซื้อปลาลูกดูบวกปลาคอมาห้อยไว <laughs> <อ>้เด้ไม่บ่ล่ะโอ้ my god เลยโอ้แสดงว่า กิฬาการตกเวทของเราเสียบขานะคะเจ้าเิเอ๋เห็นว่ล่ะโอ้ยยิมยิ้มดีล่าเด้อแดนน์โตนะคะอันนี้ก็เป็นการวัดแล้วนะคะวัดลีลาในการตกเวทของไคเสียบข้ากันนะคะออาโอเคเดี๋ยวเ้าเช็ค ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้สุดท้ายเนี่ยก็ขอบใจทุกคนที่เขาเมื่อกี้เจอกันไหมคือนาะสำหรับคืปนี้ต้องคอตัวลาไปก่อนเนาะไปละบ๊ายบาย,บาย,บาย